พระพุทธเจ้าของเรา เป็นเชื้อสายกษัตริย์ กรุงกบิลพัส ครองราชย์ถึง29 ปี เห็นโทษ การเป็นอยู่ พอมองเห็นอนาคตตัวเอง จะต้องแก่จะต้องเจ็บจะต้องตาย อันนี้คือจุดใหญ่ที่พระพุทธเจ้าหรือสิทธัตถะเสด็จออกไปบวช เห็นความแก่ความเจ็บความตาย อันนี้ไม่พ้นทุกคนเกิดมาแล้ว พวกเราท่านทั้งหลาย อยู่ที่นี่ก็เหมือนกันนั่นแหละ ต่างคนก็ต่าง รอวีซ่าของใครของเราอยู่ว่างั้นเถอะ พวกเรารอวีซ่านะ ไม่รู้จะเดินทางไปต่างประเทศวันไหนไม่มีใคร รับรู้ วีซ่ามาเมื่อไหร่ก็ไปเมื่อนั้นแหละ เพราะนั้นทุกคนรอวีซ่า เพราะนั้นพระพุทธเจ้าท่านก่อนท่านจะถึงวีซ่าจะมาถึงท่าน ท่านจึงหาทางออกว่าจะทำยังไง จึงจะไม่มา จะไม่ มาเวียนว่ายตายเกิดอีก ไปแล้วไปเลยว่างั้นเถอะไม่กลับมาอีกว่างั้นเถอะ ขอทานจากชาวบ้าน พอชาวบ้านเขาเห็น นักพจน์นักบวชสมัยนั้นมีเยอะเด้ เป็นนักพจน์นักบวชเป็นฤาษีสีไพร นุ่งผ้าพลุงพลังหนวดเขาเต็มไปหมดว่างั้นเถอะ แต่สิทธัตถะนี่ ปงผมแล้วก็ใส่ ชุดย้อมฝาด ผ้ากาสาวพัด ก็ออกไปบิณฑบาตเหมือนกัน เข้าไปในหมู่บ้าน ชาวบ้านเขาเห็นเขาก็บอกนี่นักพจน์เขามาขอ ข้าวกินไว้ใส่บาตร บริจาคทาน จากนั้นเขาก็ใส่ ในบาตรของ นักพรตนักบวชนั้น เขาก็ใส่บาตรให้สิทธัตถะ ไม่รู้หวานไม่รู้คาวไม่รู้อะไรใส่ลงไปใส่ลงไปใส่ลงไปตักใส่ในบาตร สิทธัตถะก็มองดูบาตรเจ้าขนาดนี้พอฉันได้แล้วพอแล้วสำหรับเราคนเดียว สิทธัตถะก็เดินกลับ พอกลับมาถึงที่ อันนั้นเป็นวันที่8แล้วนะทั้งที่หิวเต็มทนนะไม่ได้ทานอาหารมาเป็นวันที่8แล้ว ท่านมองอาหาร อยู่ในบาตรของพระองค์ ไปเห็นสมัยก่อนท่านเป็นพระเจ้าแผ่นดิน สำรับกับข้าวก็เต็มไปด้วยของปราณีต ไม่รู้ว่ากี่ถ้วยไม่รู้ว่า มีแต่ถ้วยมีแต่ช้อนเงินช้อนทอง อาหารสำรับกับข้าวอุดมสมบูรณ์ แต่มาบัดนี้อาหารรวมอยู่ในบาตร ไม่รู้หวานไม่รู้คาวตักลงไปในบาตร สิทธัตถะมองเห็นแล้ว <laughs> ที่แรกท่านจะฉันไม่ลงเหมือนกันทานไม่ลงเหมือนกัน เพราะว่าท่านเห็นอาหารอยู่ในบาตร มันคละเคล้ากันไปหมด แต่ในท่านก็สอนพระองค์เองพระองค์บอกว่าสิทธัตถะ สมัยก่อนเธอเป็นพระเจ้าแผ่นดิน เธอต้องอยู่แบบราชาอยู่แบบพระเจ้าแผ่นดินแต่บัดนี้เธอเป็นนักบวชเสียแล้ว เธอเป็นผู้ขอ การขอคนอื่นเขาให้อย่างไร เขากินอย่างไรเขาใช้อย่างไรเขากินอย่างไรเขาก็ต้องให้อย่างนั้น เพราะนั้นเมื่อเขาให้มา เราก็ต้องกินอย่างที่เขาให้ เราจะไปเรียกร้อง ได้เหรือเพราะเราไม่มีเพราะเราไม่ได้ซื้อได้หาเขาให้อย่างไรเราก็ต้องทานอย่างนั้นเราต้องกินอย่างนั้น จากนั้นพระองค์ก็ตัดสินใจเขาให้อย่างนี้เราก็ต้องทานอย่างนี้ วันแรกท่านพระองค์ก็คงจะ หลับหูหลับตาฉันไปอย่างนั้นว่างั้นแต่ พอฉันอิ่ม แล้วก็จบ ก็เป็นมีกำลังต่อร่างกาย วันที่สองไปบิณฑบาตก็ง่ายขึ้น อันนี้ยกตัวอย่างให้พวกเราผู้ที่จะบวชในพระพุทธศาสนา ผู้ที่จะเข้ามาบวชนี้เราจะไปต้องการว่าข้าพเจ้าต้องการอาหารอย่างโน้นอย่างนี้อาหารตามสั่งไม่ได้ เขาให้มายังไงวันไหนดีก็ได้ดี วันไหนอาหารไม่ดีก็ไม่ดี พอฉันยังชีพให้ ได้ประพฤติปฏิบัติ พรหมจรรย์ อันนี้คือชีวิตของนักบวชนะ โบราณท่านยังเปรียบเทียบว่าลาภพระอาหารเสือ ลาภพระอาหารเสือ ลาภพระอติเรกลาภของพระนี่บางวันก็รวยอย่างนี้วันนี้รวยนะหลวงพ่อรวยแล้ววันนี้รับไม่หวาดไม่ไหวแล้ววันนี้ แต่วันต่อไปเนี่ยไม่แน่ มันขึ้นเหมือนกับฟ้าแลบว่างั้นแต่แลบขึ้นแลบลง ถ้ามันไม่แลบมันก็มืดว่างั้นแต่ถ้ามันแลบมันก็สว่างอันนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละอาหารวันไหนมากมันก็มากอาหารน้อยก็น้อย เหมือนกับน้ำขึ้นน้ำลงนั่นแหละ แม่น้ำโขงถ้ามันขึ้น เราก็ว่ามันน้ำโขงโอ้น้ำโขงเยอะจริงๆเลย เวลาไปดูเดี๋ยวนี้สิเอ้าทำไมน้ำโขงมันยังน้อยนัก อติเรกลาภก็เหมือนกันนั่นแหละมันมีขึ้นมีลงอย่างนั้น เพราะนั้นลาภยศสรรเสริญสุขในพระพุทธเจ้าท่านไม่ให้ติดทั้งสองข้าง อย่ายินดีในส่วนที่ปรารถนาอย่ายินร้ายในส่วนที่ไม่ปรารถนาอันนี้คืออติเรกลาภมันเป็นมูลอยู่อย่างนี้เพราะนั้นชีวิตนักบวช ยิ่งกว่านั้นไปอีกเสือทำไมจึงว่าอาหารเสือ เสือมันได้วัวได้ควายได้หมู ได้สัตว์ในป่ามันได้ทั้งตัวแต่วันไหนมันไม่ได้ มันไม่มีกินได้บาทเดี๋ยวมันหาเท่าไหร่ก็มันไม่ได้เพราะมันไม่รู้จะหาที่ไหน มันไม่มีตลาดซื้อเหมือนคนเรานะ มันก็ร้องครวญครางหาอาหารอยู่ตลอดแต่พอมันได้ก็ได้ตัวบักใหญ่แล้วกินจนไม่หวาดไม่ไหวเหมือนกัน เนี่ยท่านมาเปรียบเทียบว่า ลาภพระอติเรกลาภพระอาหารเสือมันเปรียบเทียบคล้ายๆกันนะ ในวันนี้ก็พวกเราจะได้บวชพิธีการต่อไปนี้นะ พิธีการที่พวกเราจะปฏิบัติต่อไปนี้ อันดับแรกพระสงฆ์ก็นั่งพร้อมแล้วต่อไปพระสงฆ์ก็จะอนุโมทนาให้พร พวกเราอนุโมทนาให้พรพวกท่านผู้ใดจะอุทิศส่วนกุศล ต่อ ญาติพี่น้องเปตายญาติพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็ได้นะวันนี้เพราะว่าเป็นวันสำคัญที่พวกเรามาบวชพระไว้ในพระพุทธศาสนาเป็นวันสำคัญยิ่งวันหนึ่ง ที่พวกเราได้ฝากฝังเลือเป็นทายาทของพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นเมื่อพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรพวกเรากรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล เมื่อพระสงฆ์ฉันอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อพระสงฆ์ลงมือฉันอาหาร พี่น้องประชาชนญาติโยม ก็เลี้ยงอาหารกันตามอัธยาศัยนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อแม่ของนาครีบๆทานสักหน่อยก็ดี เมื่อทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลวงพ่อจะให้พระหรือว่านาคที่ยังไม่ปลงผมนะ นาคลูกหลานของผู้ใดก็ตามที่ยังไม่ปลงผม ก็จะไปจัดในสถานที่หลังศาลาของหลวงพ่อนี่แหละ ไปเตรียมปลงผมพวกญาติผู้ใหญ่ของนาค พ่อแม่ปู่ย่าตายายของนาคหรือว่าญาติผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือของนาค ก็ไปตัดผม ตัดผมของนาคนะเพื่อเป็นพิธี จากนั้นเมื่อญาติปลงผมตัดผมเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ก็ต้องรีบสักหน่อยนะ เพื่อมาให้เสียเวลาไม่ใช่ว่าคอยกันแล้วคอยกันอีก คนหนึ่งยังกินก๋วยเตี๋ยวคนยัง กินข้าวอยู่คนหนึ่งก็จะปลงผมอย่างนั้นไม่ได้เพราะนั้นหลวงพ่อจังหวัดรีบหน่อย เมื่อทานอาหารก็รีบพร้อมกันทานตอนเช้าเมื่อทานเสร็จแล้วก็ไปเตรียมตัดผมนาคนะปลงผมนาคเป็นพิธี จากนั้นพระสงฆ์ท่านก็จะได้ปลงผมให้เรียบร้อย เมื่อปลงผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนาคก็จะมากรอกใบสมัคร ใบสมัคร มันมีใบสมัครอยู่แล้วนะสมัครบวช ทุกวันนี้ มีใบสมัครบวชด้วยนะแล้วก็มีสักขีพยานด้วยรับรองว่านาคนี้ ถ้าว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นข้าพเจ้ารับผิดชอบนะ ต้องมีผู้รับผิดชอบด้วยในใบกรอกนั้น จากนั้นนาคก็ใส่ชุดสีขาว ใส่ชุดตาพระขาวขึ้นมาบนศาลา เมื่อมาวนศาลาก็ญาติพี่น้องก็ขึ้นมาพร้อมกันแล้วทีนี้จัดบริขาร จากนั้นก็พระสงฆ์ก็ขึ้นมานั่งหัตถบาทพร้อมกัน จากนั้นญาติพี่น้องก็นั่งตรงหน้าของนาค ถวายอัฐบริขาร จากนั้นก็คงจะเริ่มพิธีบวช ถ้าจะบวชได้หลวงพ่อก็กล่าวว่าประมาณสัก 9:30 ถึง 10 โมงนะวันนี้นะ คิดว่าจะเริ่มทำพิธีได้ แต่ว่าอุปัชฌาย์มาจากจังหวัดอุดรท่านเจ้าคุณราชเจ้าคณะจังหวัดนะนิมนต์ท่านมานั่งอุปัชฌาย์ในวันนี้เพราะอุปัชฌาย์ในถิ่นของเราเจ้าคณะอำเภอนายูงเนี่ยท่านไปอินเดีย ท่านไปอินเดียท่านไม่กลับมาก็เลยนิมนต์ท่านเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคุณราชมานิมนต์แต่ท่านก็ฉันเพลนะ ท่านฝ่ายปริยัติท่านฉันเพลบางทีท่านอาจจะฉันเพลจะคงจะเสียเวลาในช่วงนั้นหน่อยนึง ญาติพี่น้องญาติโยมทั้งหลายจะทานอาหารเที่ยงอีกก็ได้ในช่วงนั้น จากนั้นก็ ขึ้นมาบวช หลวงพ่อว่าบ่าย 2 โมงน่าจะเสร็จทุกอย่างนะ อุปสมบทของเรา14องค์นะ นักศึกษามาจากกรุงเทพ13ของหลวงพ่ออยู่ที่วัดนี่องค์รวมแล้วเป็น14เพราะนั้นวันนี้พวกเราจะได้บวชพระไว้ในพรรษาไว้ เป็นทายาทของพระพุทธศาสนานี่14องค์ว่างั้นนะ14รูปนะ นี่แหละก็คงจะเสร็จพิธีจากนั้นก็ญาติพี่น้องผู้ใด อยากจะไปส่งนาคจะไปส่งพระใหม่ที่กุฏิของท่าน หรือว่า ได้ดูไว้แล้วยังก็ยังไม่รู้นะอันนี้แต่หลวงพ่อก็ได้บอกไว้แล้วว่าพระองค์ไหนพระใหม่จะอยู่องค์ไหนจะไปอยู่ที่ใด ให้พระเก่าไปดูให้ด้วยก็คงจะได้ยินว่าไปดูแล้ว เมื่อวานนี้แต่ว่าจะไปดูครบทุกองค์หรือเปล่า หลวงพ่อก็ยังไม่รู้แต่ว่าญาติพี่น้องปู่ย่าตายาย วงศาคณาญาติจะไปส่งพระใหม่ถึงกุฏิ ก็ได้ไปดูที่พักของพระ แต่ถึงยังไงก็ตามนะ ยุคนี้เป็นยุคไฮเทคหลวงพ่อขอเตือนไว้ก่อนสำหรับพระใหม่นะ อันนี้สำหรับเตือนสำหรับพระใหม่ผู้ที่จะบวชนะหรือนาคใหม่พระใหม่ที่จะบวชนี่นะ ขณะที่เมื่อบวชแล้วหลวงพ่อไม่ให้ใช้โทรศัพท์ นะ ไม่ให้ใช้โทรศัพท์มือถือสำหรับพระใหม่ ให้งดไว้ก่อน แต่ว่ามีความจำเป็นหลวงพ่อมีที่ให้โทร บอกไว้ให้เนี่ย มีพระองค์หนึ่งมีอาจารย์องค์หนึ่งมีท่านอาจารย์รัตนะนี่นะเป็นผู้ควบคุมเรื่องโทรศัพท์ ถ้าว่าใครเจ็บไข้ได้ป่วยมีความจำเป็นก็มาโทร เมื่อไม่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่ให้ใช้ เพราะว่าโทรศัพท์มือถือ มันเกิดประโยชน์แต่มันก็เกิดโทษสำหรับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระใหม่ จิตใจว้าเหวอ้างว้างอยู่แล้วมีแต่โทรศัพท์ทั้งวันทั้งคืนทั้งที่จะมารักษาศีลมาปฏิบัติธรรมมานั่งภาวนาปฏิบัติมีแต่เรื่องอารมณ์สัญญาเข้ามาสู่จิตใจไม่เกิดประโยชน์ถึงบวชมา100 ปีก็ไม่เกิดประโยชน์ เพราะมันส่งจิตออกไปข้างนอกเพราะนั้นหลวงพ่อ ให้งดใช้โทรศัพท์ถ้าว่าผู้ใดมีก็ให้ญาติพี่น้องพ่อแม่เอากลับไปก่อนหรือว่าเอามามอบให้แก่พระ ผู้ดูแลไว้ก่อน เมื่อลาสิกขาไปแล้วยังค่อยว่ากัน เรามีโอกาสที่จะใช้อยู่แล้วเป็นเวลา20 กว่าวันเนี่ย ควรจะงดหลวงพ่อว่านะ ไม่ควรจะใช้โทรศัพท์มือถือเพราะมันเป็นโทษเกี่ยวกับวินัยด้วย เพราะพระบวชใหม่ยังไม่รู้วินัยเป็นวินัยหนักด้วยนะ รองจากโทษประหารมางั้นเถอะ ภิกษุมีความกำหนัดอยู่พูดเกี้ยวหญิงต้องสังฆาทิเศษนะ ภิกษุมีความกำหนัดอยู่พูดล่อให้หญิงบำเรอตนด้วยกามต้องสังฆาทิเศษ ภิกษุซักชื่อให้ชายหญิงเป็นผัวเมียกันต้องสังฆาทิเศษ มันสื่อก็คืออะไรคือโทรศัพท์หมดตัวนี้แหละหรือว่าจดหมาย หรือคำพูดนะ เพราะนั้น หลวงพ่อที่พูดเนี่ยไม่ใช่ว่าคัดค้านไฮเทคของประเทศชาติของโลกเขานะไม่ใช่ว่าขวางลำแต่บางสิ่งบางอย่าง ถ้าหากว่ารู้แล้วศึกษาดีแล้ว อันนั้นใช้ได้แต่ถ้าหากว่ายังไม่รู้เนี่ยเอาไปใช้เลยเหมือนกับเด็กเนี่ยนะ เด็กใช้มีดมันเป็นไง ถ้าไม่รอบคอบมันก็บาดแข้งบาดขาตัดตีนตัดมือได้เพราะมันยังไม่รอบคอบถ้าเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาแล้วไม่ว่ากันนะอันนี้ก็อยากจะเตือน พระใหม่ผู้ที่เข้ามาบวชในพุทธศาสนาหรือพ่อแม่ของพระไม่ต้องห่วงมาอยู่กับหลวงพ่อเนี่ย โรงพยาบาลก็อยู่มุมวัดเนี่ยห่างไกลกันหน่อยนึง โรงพยาบาลอำเภอนายูงวันนี้ก็เนี่ยท่านนายอำเภอก็มานั่งอยู่ที่นี่แหละเนี่ย ท่านผู้กำกับก็มานั่งอยู่ที่นี่นี่โรงทานก็ คุณนายผู้กำกับน่ะท่านผู้กำกับเป็นผู้มาเลี้ยง ญาติพี่น้อง ใช้คำว่าสักขีพยานพร้อมอยู่นี่อยู่แล้วนะ หัวหน้าส่วนราชการของอำเภอนายูงพร้อมอยู่นี่นะเพราะนั้นพวกญาติพี่น้องพ่อแม่ไม่ต้องห่วง ว่า พระลูกพระหลานของเรา จะตุกตำลำบากหรือว่าไม่ได้ความเป็นธรรมไม่ต้องคิดนะไม่ต้องห่วงนะ แต่ธรรมดาการไปมาจะให้สะดวกสบายเหมือนกับอยู่บ้านตัวเองก็คงจะเป็นไปไม่ได้เพราะเราเข้ามาบวชเรามาเสียสละมาฝึกหัดดัดนิสัย ถ้าหากว่าเราอยากจะอยู่สุขสบายเราก็นู่นไปอยู่โรงแรม5 ดาวนะสบายสบายอันนี้เรามาฝึกหัดดัดนิสัยลูกหลานของเราเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา ต้องใช้ความอดทน อยากกินไม่กินอยากพูดไม่พูดอยากทำไม่ทำอยากนอนไม่นอน มันจึงจะเป็นพระได้เด้ ถ้าหากว่าทำอะไรตามมัธยาศัยตามใจตัวเองชอบเป็นพระไม่ได้นะฟังเอาไว้นะ ผู้ที่จะเป็นพระได้ต้องฝืนตัวเอง อยากกินไม่กินอยากพูดไม่พูดอยากนอนไม่นอน ยังจึงจะเป็นพระได้ถ้าหากว่าทำตามอำเภอใจทำตามมัธยาใจตามที่ตรงเองต้องการนะเป็นพระไม่ได้ พระเนี่ยเป็นผู้อดทนเป็นผู้ฝืนทุกสิ่งทุกอย่างนะ เพราะนั้นญาติโยมพ่อแม่ของนาคไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องห่วงลูกห่วงหลานแต่ก็อดไม่ได้แล้วล่ะเรื่องห่วงนะ แต่หลวงพ่อก็จะพยายาม ดูแลให้ดีที่สุดนั่นแหละ เพราะเป็นลูกเป็นหลานของหลวงพ่อเหมือนกันนะ เรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยก็โรงพยาบาลก็มีอยู่นี้อยู่แล้วทั้งหมอทั้งพยาบาลท่านก็มาวัดอยู่แล้ว คงไม่มีปัญหาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ยก็คงจะระดับหนึ่ง แต่ถึงยังไงก็ตามนะหลวงพ่อว่าเนี่ย ถึงจะอยู่กับหมอถึงคามก็ตายได้เหมือนกันนะหลวงพ่อว่านะ แต่หมอแท้ๆก็ยังตาย จะไม่ให้ตายคงเป็นไปไม่ได้แต่ว่าสมควรไหมแต่นั้นเองนะรักษาสุดความสามารถแล้วก็ว่าอะไรไม่เป็นละสุดนั้นนะหลวงพ่อพูดกอกๆอย่างนี้ก็เหมือนกันนะ <laughs> หลวงพ่อก็คิดไม่คิดว่าจะอยู่ถึง100 ปีนะไม่วันใดก็วันหนึ่งรอวีซ่าอย่างที่ว่านั่นนะ <laughs> กำลังรอวีซ่าอยู่เหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าวีซ่ามาเมื่อไหร่ก็คงจะได้ไปเมื่อนั้นล่ะ เพราะนั้นพวกเราก่อนวีซ่ามาถึงควรจะสร้างบุญสร้างกุศลควรจะหาทุน ใส่กระเป๋าตัวเองไว้ให้มากนะ เมื่อวีซ่ามาถึงแล้วกระเป๋าแห้งนะ เดินไปที่ไหนก็หน้าแห้งหมดละคนไม่มีบุญนะเหมือนกับคนไม่มีเงินนั่นแหละถ้าคนมีเงินจะอยู่ในกระเป๋าแล้วไปที่ไหนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสสุข สบายอกสบายใจทั้งนั้นแหละ ไปประเทศนอกประเทศนาโลกไหนก็ สะดวกสบายเพราะมีเงินไปนะอันนี้คนมีบุญไปก็ลักษณะเหมือนกันเพราะนั้นบุญ คนมีบุญเนี่ย ยิ่งกว่าคนมีเงินคนมีเงินแล้วยังไปทำบุญ ยังเอาบุญอีกว่างั้นเถอะ คนมีบุญแล้วพอหมดทุกอย่างพระพุทธเจ้าท่านมีบุญแล้วพอหมดทุกอย่างพระอรหันตสาวกท่านมีบุญแล้วท่านพอหมดทุกอย่าง เพราะนั้นพวกเรา มาวันนี้ก็มาเพื่อเสาะแสวงหาบุญนะ เข้าสู่จิตสู่ใจของพวกเรานะ หลวงพ่อ ได้พูดพอเป็นแนวแถวให้พวกเราได้ฟังได้ศึกษา ทำไมพระป่าเนี่ย อาจารย์อยู่ในป่าเนี่ยพูดอย่างนี้วะ ให้ได้นำไปคิดไปพิจารณานะตอนนี้ไปหลวงพ่อจะให้พรแล้วท่านี่เมื่อให้พรเสร็จแล้วก็ ทานอาหารตามอัธยาศัยจากนั้นก็คงจะเริ่มพิธี ปลงผมแล้วก็บวชอย่างที่หลวงพ่อได้เรียนให้ทราบเบื้องต้นเอาตอนนี้ไป รับพร แล้วก็อุทิศส่วนกุศล ขณะที่รับพร หลวงพ่อวยะถาวาลีวหา พวกเราจะลินน้ำก็ได้นะ จากนั้นพระสงฆ์องค์ต่อไปว่าสัพพีแปลว่าเราก็ปนมมือ จำไม่ง่ายๆก็ว่า ยะถาให้ผีสัพพีให้คนนะจำไว้ให้ดีนะ ยะถาให้ผีสัพพีให้คน คือเวลาพอสัพพีเราก็ปนมมือ ยะถาเราก็กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะยะถาวา